ค่ะ
ไม่ช้าทีครับทั้งหน่วยงานขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะครับก็มีการเตือนออกมาเรื่องของสภาพอากาศในช่วงนี้นะครับก็กรมอุตุนิยมวิทยาครับได้ออกมาเตือนรับมือพายุฤดูร้อนเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกนะครับในห้วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมครับ ในช่วงวันที่ผมเรียนให้ทราบนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นครับโดยมีลักษณะฝนฟ้าคะนองกระจายลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ครับ
ส่วนในระหว่างวันที่ วันที่ สอง จนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังที่อ่อนลงนะคะคุณผู้ชมส่งผลให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังที่อ่อนลงในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนพัดปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนลักษณะเช่นนี้นะคะจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีสภาพอากาศที่ร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศที่ร้อนจัดในบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงได้เป็นบางแห่งค่ะ